สวัสดีครับอยู่กับผมเก๋เกรดเดอร์ครับ สวัสดียามเช้าด้วยนะครับ อันนี้ก็อยู่ในช่วงการกรีดตากงานดินครับ ตากในกองนะครับ อันนี้เป็นกอง cover นะครับ ตาก สองช่วงครับ มันมีดินเปียกกับดินแห้งนะครับ ปะปนกันมา อันนี้ เปียกนะครับ น่าจะสามวันแห้งไหมเนาะนี่สามวัน สามถึงสี่วันนี่แหละครับ เพราะว่าเดี๋ยว รอบแรกเนี่ยเราจะกรีดบนกองนี่แหละก่อน พอเราจะพลิก เราก็จะพลิกแผ่ลงไปให้เต็มแปลงนะครับ เดี๋ยวเรามีงานกรีดตาก เตรียมที่จะมิกปูอยู่อีกแปลงหนึ่งนะครับ อันนี้เราก็ต้องกรีดตากในกองนี่แหละก่อน เวลาเก็บมันจะเก็บได้เร็วนะครับ แล้วก็เก็บบดอัดปุ๊บมันก็จะเป็น หลังเต่าอยู่นะครับ แต่ถ้าเราดึงแผ่เต็มแปลงเนี่ย เวลาเก็บมันจะเก็บช้านะครับ แล้วก็มันจะคราวมันจะไม่สูง เวลาฝนตกมามันน้ำมันเข้าเหมือนเดิมนะครับ มันจะไปทำการ กรีดตากแปลงโน้นนะครับ สักครึ่งวันก็จะทำการมิกปูนะครับ อันตากได้วันหนึ่งนะครับ ก็ ฝนมาก่อนก็เก็บทันอยู่นะครับ แต่ไม่รู้น้ำจะเข้าเยอะแค่ไหน จะเก็บบดอัดดีอยู่ ก็เลยไม่ได้ไปแตะต้องมันเลย แต่วันนี้แดดออกนะครับ ก็จะไปตากสักครึ่งวันก็จะ มิกปูนะครับ ตรงหัวนั้นก็กรีดตากอยู่สักสิบเมตรนี่แหละครับ เราจะกรีดตาก ทั้งแปลงทั้งหมดไม่ได้นะครับ เพราะว่าจุดที่มันแห้งแล้วเนี่ย ถ้าเราตากพร้อมกันมันก็จะแห้งไปก่อนนะครับ เลยต้องใช้น้ำอีกลำบากนะครับ วัสดุที่มีความชื้นไม่เท่ากันเนี่ย เวลาใช้น้ำนี่ลำบากนะถ้าคนขับรถน้ำไม่มีประสบการณ์หรือเข้าใจใน การทำงาน จริงๆเนี่ยก็โอ้รถเกรดเหนื่อยเลยนะครับ บางคนบอกบอกรอบแรก สเปรย์จากจุดนั้นถึงจุดนั้นนะเออโอเคเข้าใจ พอเปิดแตรรอบสองลากยาวทั้งแปลงเลย <laughs> ต้องบอกใหม่อีก บอกใหม่อีกรอบสองอีกรอบสามมาเหมือนเดิมอีกโอ้ตาย ปวดหัวครับ งานหน้าฝนก็จะประมาณนี้นะครับ หาวัสดุที่แห้ง แทบจะไม่มีเลยนะครับ วัสดุตักมาจากบ่อก็จะหมาดๆอย่างน้อยก็ตากสองสามวันนะครับ ถ้าวัสดุที่ตักมาจากการแก้ซอฟที่มีความ เปียกความแฉะมากความแฉะ มากก็จะนั่นแหละห้าวันนะครับเจ็ดวันก็มีนะครับ มาต่ออีกแปลงครับผม กับการกรีดตากวันนี้ไม่ใช่กรีดตากแล้ว <laughs> อันนี้จะเป็นดึงพลิกตากนะครับ ตัวนี้วันก่อนไม่ได้มาแตะต้องเลยครับก็ มีฟ้าครึ้มแน่แดดแน่นะครับก็ออกจะขาวๆแห้งนะครับเนี่ย เราถึงจะมาพลิกตากนะครับ อย่างที่ สมมติว่ามันฝนตกใหม่ๆใช่ไหมล่ะฝนตกเมื่อคืนเนี่ยสมมติว่าวันนี้เช้าเนี่ยแปลงอย่างเนี้ย เราจะยังไม่ตากนะครับ เราต้องปล่อยให้ผิวมันแห้งแบบนี้ก่อนนะครับ ถึงจะพลิกตาก เพราะว่าถ้ามัน โดนฝนใหม่ๆเนี่ยเหมือนตรงรอยล้อรถเนี่ยเหมือนตรงรถกลับรถตรงนั้นใช่ไหมล่ะ เราพลิกตากมันก็เหมือนพลิกดินเปียก ไปอยู่ข้างล่างเหมือนเดิมนะครับไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรนะแต่ถ้าผิวมันแห้งแบบนี้นะครับ เราถึงจะพลิกตากนะครับ อาจจะไม่ถึงกับแห้งแบบนี้ก็ได้นะครับอย่างในฝนตก โดนเมื่อคืนอันนี้ก็สัก สายๆนะครับเราจึงจะกรีดตากได้นะครับ แต่อย่างว่าเลยเนาะบาง บริษัทบางพื้นที่บาง <laughs> ระบบไม่เหมือนกันนะครับบางระบบเขา ถ้ารถไม่ขยับเขาก็ไม่ได้เบี้ยเนาะ มีฐานเงินเดือนแต่ต้องมี การขยับรถก็จะได้เบี้ยรายวันอีกอย่างนี้นะครับ บางบริษัทก็คนขับก็ ไม่มีสิทธิ์มีปากมีเสียงเนาะทำตามคำสั่งอย่างเดียวก็มีนะครับ แต่นี้เราต้องคำนวณต้นทุนนะครับ อันนี้มันเป็นงานเหมานะ <laughs> เราต้องคำนวณต้นทุน จะด้นทำอย่างเดียวขาดทุนตายเลยนะครับ งานหนึ่ง layer ตากไปแล้วหมดน้ำมัน สามถังอย่างนี้ก็ได้ครับ ก็ต้อง คิด วิเคราะห์ดีๆนะครับ วางแผนดีๆ จะตากจะปูเนี่ยก็ต้อง อยู่ในเรท ที่ ต้นทุนเราจะเหลือหรือมีกำไรบ้างนะครับ